คนเราเวลามีเงินแล้วเนี่ยคิดว่าพอมีเงินแล้วเนี่ยจะซื้ออำนาจได้โดยการลงทุนในอำนาจเนี่ยอำนาจมันเป็นตัวแปรมันไม่คงที่อำนาจมันอนิจจังเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเหมือนกับน้องผมคนหนึ่งรุ่นน้องผมคนหนึ่งชื่อคุณสุพจน์พงษ์ผมบอกสุพจน์พงษ์บริษัทคุณเนี่ยขาดเงินหมุนเวียนแต่คุณสามารถที่จะเข้าตลาดทรัพย์ได้ท่านผู้ชมอย่าลืมตอนนั้นผมมีบริษัทในตลาดทรัพย์3บริษัทผมก็บอกเอาให้สุพจน์พงษ์ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่จะช่วยดำเนินการหาพวกวณิชธนกิจเข้ามาศึกษาบริษัทของสุพจน์พงษ์แล้วดูว่าต้องแก้จุดไหนบ้างต้องเติมเงินตรงไหนบ้างสุพจน์ดีครับพี่แต่ว่าตอนนี้ล่าสุดเนี่ยตอนนี้เลยพี่ต้องหาเงินผมสัก100 ล้านเพราะผมมีเช็คจะเด้งกันชิบหายไปปวงหมดแล้วถ้าผู้ชมเชื่อมาผมเนี่ยนะหยิบสมุดเช็คมาแล้วเขียนเช็คเขา100 ล้านเอาไปเลยสุพจน์พงษ์ ไม่ได้มีสัญญาอะไรกันเลยแม้แต่นิดเดียว เขาเอาเงินก้อนนั้นนะไปเข้าไปจ่ายหนี้จ่ายสินแล้วเขาก็เลยเข้ามาให้ผมจัดการบริษัทเขาผมก็ส่งวณิชธนกิจเอาบริษัทเข้าตลาดทรัพย์โอ้โหเข้าบริษัทตอนนั้นใหญ่โตมโหฬารมากเงินทองไหลมาเทมา พอคนมีเงินแล้วคนมันก็เริ่มวิ่งเข้าหาสุพจน์พงษ์แล้วเผอิญสุพจน์พงษ์เนี่ยโรงงานเขาอยู่ที่สงขลาหาดใหญ่ท่านผู้ชมคงเดาออกว่าพรรคไหนแล้วที่วิ่งหาสุพจน์พงษ์ก็หนีไปพ้นพรรคประชาธิปัตย์ก็ไปมากลายเป็นว่าสุพจน์พงษ์อยากเล่นการเมืองคุณสุพจน์พงษ์ตอนนั้นเนี่ยเริ่มสนิทกับพรรคประชาธิปัตย์โดยเฉพาะยิ่งสุเทพเทือกสุบรรณความใกล้ชิดที่เขามีกับผมเนี่ยก็ค่อยๆหายไปเพราะเขามีที่พึ่งแล้วนี่เขามีนักการเมืองใหญ่เขาได้ตำแหน่งโน่นนี่นั่นนะฮะผมก็ไม่ได้ว่าอะไรผมทำใจแล้วเอาอย่างน้อยที่สุดผมช่วยคุณไปละเงิน100 ล้านคุณเอาไปแล้วคุณก็คืนผมมาละแล้วคุณก็เอาหุ้นมาให้ผมถือว่าเราเจ้ากันละงานนี้ปรากฏว่าตอนหลังเนี่ยกลายเป็นว่าข่าวมันออกว่าผมกับสุพจน์พงษ์เนี่ย ไม่ถูกกันผมเกลียดสุพจน์พงษ์มากเพราะสุพจน์พงษ์ไม่รู้บุญคุณผม ซึ่งจริงๆแล้วไม่จริงนะผู้ชมเพราะว่าผมเนี่ยช่วยใครผมไม่คิดเรื่องบุญคุณเลยแม้นี่เดี๋ยวพอผมเล่าให้ฟังแล้วอะผมยึดถือหลักของนายห้างเทียมช่วยก็ช่วยไม่ช่วยก็ไม่ช่วยมีวันหนึ่งเขาเลี้ยงใครไม่รู้ เขากินเหล้ากันอยู่มั้งที่บ้านสุพจน์พงษ์ที่หาดใหญ่แล้วปรากฏว่าเหล้ามันหมดสุพจน์พงษ์ก็เลยตัดสินใจขับรถ ออกมาเพื่อไปซื้อเหล้า ออกจากซอยปั๊บโดนรถ10 ล้อชนตายเลยไอ้คนขับเป็นเด็กหนุ่มเมาเหล้าชนสุพจน์พงษ์แต่คนก็ยังวางเรื่องราวสตอรี่ว่าผมเนี่ยฆ่าสุพจน์พงษ์ผมก็สืบไปสืบมาก็บอกว่ามันเป็นเวรกรรมบางอย่างผมไม่พูดแล้วกันนะครับว่าถือว่าช่างมันเถอะเรื่องของเขาเขาทำกรรมอะไรเขารับกรรมไปเพราะผมเป็นคนเชื่อเรื่องเวรเรื่องกรรมท่านผู้ชมเชื่อไหม คนที่มางานศพเขาเฉพาะพนักงานเขาอย่างเดียวนี่ก็เป็นหลายร้อยคนระหว่างที่เขานั่งตั้งศพแล้วทุกคนนั่งพักอยู่ในที่พักเพื่อที่จะรอพระมาผมเนี่ยแม่งเดินเข้าไปเนี่ยท่านผู้ชมสาบานเลยแม่งเงียบสนิททั้งวัดเลยเพราะว่าข่าวว่าผมฆ่าสุพจน์พงษ์เนี่ยมันไปแรงมากแต่ผมก็นึกในใจช่างแม่ง นี่เป็นเรื่องนี้จริงๆ นะแล้วผมเคาะโลงเขา ระหว่างผมเคาะก็บอกว่าเฮ้ยสุพจน์พงษ์ขอแสดงความเสียใจด้วยนะไม่น่ารีบไปเลยยังมีโอกาสทำงานชาติบ้านเมืองแล้วผมก็เดินออกเลยถ้าเป็นคนอื่นที่ผมถามคนที่ไปผมว่ามึงกล้าเข้าผมไม่กล้าเข้าหรอกแต่ผมต้องไป